ເປີດກະຣາ ເປີດກະຣາ ລົດຄັນນ້ອຍໄປຮັບລູກເຕົ້າດາວດາ. ໂອ້ ມາແຕ່ຊັອບປິງ ອາເລັກເດ້ ອາເລັກມາຂົນຂອງຊ່ອຍແດດດີ້ລູກ. ຊັອບປິງອາຫານການກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງເຖົ້າ ພໍ່ລູກອ່ອນ ແມ່ລູກແກ່ ລູກເຕົ້າເຫຼົ່າດາກ. <laughs> ລູກໃຫຍ່ເປັນພໍ່ລູກອ່ອນຢູ່ຫວາ ເປັນພໍ່ລູກອ່ອນ ເປັນແມ່ລູກແກ່. <laughs> ຊັອບປິງກັບອ້າຍ ອ້າຍບ່າວໃຈດີ ອ້າຍບ່າວເຮີງ. ອູ້ ແຕ່ຂອງກິນຂອງໃຊ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່? ໝາກໄມ້ແຫ້ງ ໝາກໄມ້ແຫ້ງ ໝາກໄມ້ສົດເນາະ. ງົດແປ້ງ ງົດນ້ຳຕານ ງົດໄປເທື່ອລະເລັກລະໜ້ອຍ ດີຕໍ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍນະ. ກິນໄຂ່ກິນຕອນເຍອະໆ <laughs> ເປັນຊ່າງຕອນ. ອ້າວ ຂົນຂອງຊ່ອຍແດດດີ້ລູກ. ອ້າວ ແມ່ໄປຮັບອາເລັກມາແຕ່ໂຮງຮຽນມື້ນີ້ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກະເອົາລົດຄັນນ້ອຍໄປຮັບເດັກນ້ອຍສອງໂຕ. ໂອ້ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ໂນ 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 ເອົາແຕ່ຖົງຜັກລູກ ເອົາຖົງຜັກ ໂອເຄ. ອັນບຣອກໂຄລີກັບແຄຣອດ ອັນລູກມັກຜັກນັ້ນນະ. ເອີ ເກີດ ໂອ້ ເລີ່ມຕິດໃຈໄກ່ຄອສໂກ້ແລ້ວ ດຽວນີ້ໄປເຫັນຍາມໃດກໍເອົາມາຕະຫຼອດ ເພາະມັນຫອມ. ກິນກັບເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ຕຳບັກຫຸ່ງ ສົ້ມໝູ ກິນເຂົ້າລືມອີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຄອສໂກ້ແລ້ວກະຕະຫຼາດຂະເໝນແຄ່ນັ້ນເນາະ. ນີ້ມີກຸ້ງເດ້ ມາແລ້ວເດ້ ກຸ້ງສົດແບບນີ້ ສົດແບບໂຟຣເຊິນນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່ ແໜ້ນໆ ຕຶງໆ ນີ້ ສຸກແລ້ວນີ້ ໄດ້ແບບສຸກມາແລ້ວນີ້ ເຫັນບໍ່ 12 ດອນປາຍນີ້ ໄດ້ຫຼາຍ ປະຢັດສຸດໆ ນີ້ແຊບ. ໂອ້ຍ ເນີ້ຍ 12 ດອນປາຍນີ້ ເອົາແບບນີ້ແໝ ອັນນີ້ ຂ້ອຍເຂົ້າໄປເຂົາວ່າອັນຊື້ຜັກມາຫັ້ນນະ ບຣອກໂຄລີ ຊື້ກຸ້ງ ຊື້ອັນນັ້ນ ໝູ ເອົານຸ້ມໆມາ ອັນວ່າຊິມາອັນໄວ້ລວກກິນກັບອັນແຈ່ວສຸກີ້ ອັນນັ້ນ ລືມນ້ຳແຈ່ວສຸກີ້. ຜັກບົ້ງກໍບໍ່ເຫັນ ເຂົາອອກມາທີຫຼັງ ລືມເອົາ. ຜັກກຳລັງເອົາອອກມາ ຜັກໃໝ່. ບໍ່ໄດ້ຊື້ເຫັດກໍເລີຍລືມອັນແຈ່ວສຸກີ້. ລວກຜັກລວກເຫັດກິນກັບແຈ່ວສຸກີ້ ຍາມເດິກຍາມເຮົາຫິວ. ເຮົາຫິວແລ້ວເຮົາເລື່ອນໂທລະສັບຫຼາຍແລ້ວ ພໍແຕ່ອາຫານການກິນເຮົາຫິວ ເຮົາກໍຈະລວກຜັກລວກເຫັດກິນກັບແຈ່ວສຸກີ້. ມັນກໍດີຕໍ່ສຸຂະພາບ ຄາຍຫິວໄປເນາະ. <laughs> ກິນແລ້ວເບົາໂຕນບໍ່? ກິນແລ້ວນອນ. ໂອ້ ກິນຊີ້ນກິນໄຂ່ຫຼາຍ ກິນແລ້ວນອນ ມັນໜັກໂຕເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄຂມັນໃນເສັ້ນເລືອດ ບໍ່ດີຕໍ່ສຸຂະພາບເນາະ. ອັນນັ້ນມັນດີສຸຂະພາບ ເຮົາກໍຊອກກິນເນາະ. ທຳບຸນກັບຕົວເອງ ຢາກກິນຫຍັງກໍຊື້ ອັນໃດມັນດີກັບຕົວເອງກໍຊື້ເອົາເນາະຊະ. ຟ້າວມີຄວາມສຸກຕອນຕັ້ງຢູ່ເນີ້ຍ ເກີດຂຶ້ນຕັ້ງຢູ່ແລ້ວດັບໄປ ຕອນຕັ້ງຢູ່ເຮັດແນວໃດຊິມີຄວາມສຸກເນາະ. ພໍສຸດທ້າຍມັນດັບໄປທຸກຄົນນະ. <laughs> ย ทุกอย่างมันอยู่ที่ตอนตั้งอยู่นี่ละ ตอนมีชีวิตอยู่นี่ละ สุดท้ายตายกันทุกคน ไปคิดหยังยามตอนตาย ตายไปเอาหยังไปก็บ่ได้ดอก คุณก็ สั่ง บางคนนี่เว้าดีจ้อยๆ เด้อพุ่น อ้อ อันบ่เคยเสียสละ บ่เคยซื้อของฝากของต้อนไผ บ่เคยให้อีหยังไผฟรี บ่เคย บัดบ่ได้ดังใจ บัด แล้วก็หาเว้าให้หมู่ด่าหมู่ เห็นแก่โต งัวลืมตีนเนรคุณ เห็นแก่โต บ่แยงแว่นเบิ่งไผเห็นแก่โตนั่น โอ้ แล้วก็เว้าให้หมู่ทั่วทีป เอ้ย ตายไปก็เอาไปบ่ได้ดอก เงินคำทรัพย์สมบัตินอกกาย ตายไปก็ไปบ่ได้ดอก ตายไปเอาหยังไปก็บ่ได้ บุญบาปเอาไปนำก็บ่ได้ เอาหยังไปก็บ่ได้ ตายนะ คันเห็นผู้ใดเว้านี่ เอ้ย อันเพิ่นเห็นคนรวยแล้วเพิ่นอิจฉาเขาบ่ เพิ่นว่า รวยไปโลด ตายไปก็เอาหยังไปบ่ได้ดอก เพิ่นว่า โอ้ย ข้อยพออยากตอบว่า ผู้ใดเว้าซั่น เขียวตายเด้อ อย่าสู่ซอกสู่หา อย่าสู่อยู่สู่กิน เขียวตาย ตาย มันหนักแผ่นดินหนักโลก เอา แต่หมื่นเขียวแท้ๆ เด้ อันเขาสร้างฮั่งสร้างมีเพื่อครอบครัว เขียวฮั่งเขียวมีในทางที่ถูกต้อง ถูกศีลธรรม ถูกกฎหมาย ย้อนเขาบ่อยากลำบากแล้วไปหายืมคนอื่น ไปเบียดเบียนสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เขาอาจจะบ่มีแต่เขาเมตตาสงสาร เขาก็ให้ยืม แม่นบ่ บ่อยากไปเบียดเบียนเขา มนุษย์โลกก็มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตไผมันอย่างหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว บ่อยากไปเบียดเบียนไผ นั่นคือการให้เกียรติมนุษย์ร่วมโลก ให้เกียรติโลก เขียวฮั่งเขียวมี เป็นผู้ให้ได้แฮ่งดีเนาะ อ้าว ให้หยังไปไผก็บ่มีคุณดอกมื้อนี้ เอาตัวเองมันรอดนี่ <laughs> พุ้นน่ะ เอ้ย อาบ่าวเฮิมแข็งแฮงแท้ว่า ยกน้ำนะ <laughs> อิ้ว บ่เอาอีหยังละทุกมื้อนี่ บ่แบกสิ่งใดละ โอ้ แม่นไผสิว่าให้ โอ้ย อันบ่ปล่อยวาง ขี้อิจฉา งัวลืมตีนเนรคุณ ถิ่มพุ้นถิ่มพี้ ตัดพุ้นตัดพี้ ทรัพย์สมบัตินอกกาย ตายไปก็ไปบ่ได้ดอก บุญบุญคุณคุณ เนรคุณ มิตรศัตรูใดๆ ดีชั่วบุญบาปบ่แบกละ บ่สน ไผสิเว้าหยังให้บ่สน เดี๋ยวนี้แบกแต่เงิน มันบ่หนัก แบกแต่เงินมันสบาย ครอบครัวสิได้มีความอบอุ่น ความฮักมันเลี้ยงจิตใจจิตวิญญาณ เงินคำมันเลี้ยงร่างกาย มันก็ต้องการแต่เท่านั้นเนาะชีวิต ความสุขนะมันง่าย มันบ่ได้ใช้ราคาแพง มันอยู่ที่คุณค่า มันบ่แม่นสิยาก โอ้ย มื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นเด็กน้อยพักโรงเรียนบ่ อากาศดี ไปเลาะ เลาะจอบเบิ่งปลาขาว แม่ไข่ <laughs> หาเงินเป็นแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่กับลูกกับผัวดิ อยู่กับตัวเอง บ่มีอีหยังเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อน อยู่นำความพอดีพองาม ตื่นมาสิเฮ็ดหยังสิสร้างหยังให้มันฮั่งมันมี สิกินหยังให้มันแซ่บ ให้สุขภาพกายใจมันดี มันบ่มีเรื่องสิมาผิดมาเถียงอีหยังกัน บ่มีเรื่องอีหยังกัน เรื่องมันก็ข้างนอก คันเฮาติดสังคมหลาย มันก็สิมีคำเว้าบ่ดี บลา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  ดูถูกดูหมิ่นเฮาไปทั่วหั่นล่ะ มันบ่มีเมืองดีเมืองพอดอกโลกมนุษย์นะ มันก็มีแนวเว้ากันไปทั่ว เว้าโอ้ยดีเนาะแล้วไปบ่มีเด้ มันบ่ม่วนบ่มันเด้ <laughs> มันต้องผู้นั้นก็ชั่ว ผู้นี้ก็โง่ มันม่วนมันมัน <laughs> เอ้ย แต่เจ้าของขี้แล้วเกลือเนาะ ไปบ้านเขาว่าเขาดี ไปบ้านอื่นว่าเขาชั่วนะ เอาจังซั่นละ ป้าเดียว จัดระเบียบ <laughs> จัดระเบียบแล้ว <laughs> ขึ้นฮอดหนองปลาแฮงว่าอ้ายจัดระเบียบแล้ว